สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาประกอบที่วางเท้าสำหรับวางใต้โต๊ะกันค่ะ ที่วางเท้าแบบนี้ช่วยให้เราไม่เมื่อยขาเวลาที่นั่งทำงานนานๆนะคะ อันนี้ปอยเลือกมาเป็นสีขาวค่ะ ราคาประมาณ300กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวปอยจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ให้ที่รายละเอียดใต้คลิปค่ะ มาเปิดดูที่ด้านในกล่องกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านในก็จะมีเป็นน็อตตัวใหญ่แบบนี้มาให้2ตัวนะคะ ค่ะ จะเป็นน็อตลักษณะนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของขาตั้งค่ะ ด้านล่างมีเป็นโฟมรองอยู่นะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นส่วนของแผ่นวางเท้าค่ะ สำหรับอุปกรณ์ก็มีเท่านี้นะคะ การประกอบก็ไม่ยากค่ะ ให้เอาตัวขาตั้งเนี่ยมาประกอบกับตัวแผ่นวางเท้าอันนี้ก่อนนะคะ ให้เอาตัวที่ยื่นออกมาของแผ่นวางเท้าใส่เข้าไปที่ขาตั้งแบบนี้ค่ะ ใส่เข้าไปแล้วก็เลื่อนเข้าไปนะคะ จากนั้นอีกฝั่งหนึ่งให้ใส่ตัวที่ยื่นออกมาเข้าไปในช่องนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เอาน็อตที่เขาให้มาหมุนเข้าไปเลยค่ะ น็อตอันนี้นะคะ เลือกระดับที่เราต้องการค่ะ สามารถปรับระดับได้นะคะ นี่ค่ะสำหรับระดับที่ปอยชอบใช้จะเป็นระดับที่3จากข้างล่างนะคะ นี่ค่ะ ก็หมุนเข้าไปในลักษณะนี้นะคะ หมุนเข้าไปให้สุดค่ะ พอหมุนแน่นแล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ที่ยื่นออกมาเข้าไปในช่องนะคะ แล้วก็เลื่อนเข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกระดับให้ตรงค่ะ จากนั้นก็หมุนน็อตเข้าไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็แน่นดีแล้วนะคะ สำหรับวิธีการประกอบก็ง่ายๆเท่านี้เองค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาวางไว้ที่ใต้โต๊ะทำงานของเรานะคะ สำหรับวิธีการประกอบก็ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ ตรงกลางจะมีที่หมุนๆช่วยนวดเท้าด้วยค่ะ ที่วางเท้าอันนี้ก็ช่วยให้เรานั่งทำงานได้สบายขึ้นเยอะเลยนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ